เมนูวันนี้เสนอหอยเชลล์ผัดเนยกระทะร้อน ผัดกันสดๆใหม่ๆที่กระทะหน้าเตาหน้าโต๊ะกินข้าวไปเลยค่ะ ส่วนประกอบก็จะมีเนย มีหอมใหญ่ มีหอยเชลล์ มีกระเทียมปอกเปลือกสับ มีรากผักชีสับ มีต้นหอมเอาไว้โรยนะคะ แล้วก็แครอทหั่นเต๋า ก่อนอื่นก็ต้องเอาเนยมาละลายก่อนนะคะ ใส่กระทะร้อนไปเลยค่ะ รอจนกว่าเนยจะละลาย เมื่อเนยละลายเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอารากผักชีกระเทียมลงไปผัดนะคะ ผัดให้หอมนะคะ แล้วก็เอาแครอทกับหัวหอมหั่นเต๋าผัดลงไปผัดก่อนค่ะ เมื่อผัดได้ที่แล้ว ชิมรสตามต้องการนะคะ แล้วก็ใส่หอยเชลล์ลงไป ส่วนเครื่องปรุงมีแค่เกลือแล้วก็พริกไทยป่น